ถ้ามันสิพาเหาะเนี่ยให้กำหนดผู้รู้อยู่ไส นั่นแหละจิตอยู่หั่นล่ะให้กำหนดให้มันหนักๆคือหินนี่ อย่าให้มันลอยขึ้นไปได้กำหนดมันหนักๆ มันสิพาเหาะละบาดนี้เพิ่นก็เพิ่นก็บอก ก็เครียดเพิ่นอยู่หั่นล่ะว่า แต่ก่อนก็เพิ่นก็ให้ภาวนาให้ตั้งใจก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกมาตลอด แต่พอเวลาภาวนาได้ที่กำลังภาวนาดี อิหยังก็รู้ก็เห็นรู้ล่วงหน้ารู้จิตผู้นั้นผู้นี้ พระพุทธเจ้าก็มาเมตตาพระสงฆ์สาวก พระอรหันต์องค์ใดองค์ใดก็มาเทศเมตตาสอนก็มีแต่สอนธรรม บ่ได้นอกเหนือจากวงของธรรมเป็นหยังเพิ่นยังค่อยสิมาว่าจั่งซี้ก็ บ่เข้าใจเพิ่นก็ ก็ เครียดให้เพิ่นอยู่ แต่ด้วยความที่เคย เคารพเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดเครียดปานใดก็ ก็ได้เฮ็ดนำคือเก่า เพราะเพิ่นว่าบ่ให้ไปภาวนาก็ มาอาศัยอยู่บ้าน พี่ต้อย ที่เคยไปภาวนานำกัน เพราะว่าถ้าไปวัดเพิ่นเพิ่นห้ามบ่ให้ไปถ้าไปอยู่วัดมันสิ เร่งไปทางภาวนามันสิไป เพิ่นสิซอยบ่ได้มันสิเตลิดไปบักใหญ่ มันสิเป็นบ้าเพิ่นก็ว่าจั่งซั้น แต่ก็แน่ใจเจ้าของอยู่ว่าบ่เป็นบ้าดอก คนบ้าอิหยังมันสิมีสติ อยู่นำตัวเจ้าของรู้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างก็ แน่ใจอยู่ว่าบ่แม่นบ้าแต่ว่าก็แปลกอยู่ที่เพิ่น เพิ่นโวยวายแบบนั้น ลักษณะเพิ่นก็เอาให้จน เพิ่นสิบ่ให้ติดหม้องนี้เฮาก็บ่รู้เพิ่นก็มีอุบายเอาจนฮ้องจนไห้ อย่างรุนแรงพู้นล่ะเพื่อเพิ่นสิตีให้ร่วงออกจากนี้บ่ให้ติดหม้องนี้ เพิ่นมาภาวนามาอยู่บ้านพี่คนนั่นก็มันก็เป็น คือเพิ่นว่าอีหลีสิ ไหว้พระทำวัตรตอนแลงนี่ พอพนมมือขึ้น อรหังสัมมาเนี่ยพอเริ่มตั้งโคเท่านั้นล่ะกายหาย นี่มันสิเหาะอีหลีน่ะ ลอยขึ้นไป กายบ่มีจิตก็จัก เบาไปเบิด ทอขนนกนี่ก็กำหนดบ่ได้ปุยนุ่นทอสำลีนิดเดียวก็กำหนดบ่ได้จักสิกำหนดจั่งใด รู้แต่ว่ามันเหาะแล้ว ลอยขึ้นไปได้สูงเติบแล้วล่ะก็เลย คิดพ้อเพิ่นเพิ่นว่าอย่าปล่อยให้มันเหาะเด้อมันเหาะมันสิ เคยโตเด้มันสิ พาเจ้าของเหาะเรื่อยเด้ให้กำหนดผู้รู้อยู่ไสตัวที่รู้อยู่ไสนั่นนั่นล่ะจิตอยู่หั่นน่ะกำหนดให้มันหนักคือก้อนหินนั่น ปรากฏว่าเซาพนมมือเอามือมาจับอันเบาะที่นั่ง มันเป็นสาด มาจับสาดที่นั่งไหว้พระอยู่ จับไว้จั่งใดมันก็บ่อยู่แล้ว มันกายมันบ่มีมันมีแต่ จิตก็ พยายามเกาะกับผู้รู้พยายามเฮ็ดให้มันหนักขึ้นให้มันหน่วงขึ้นมันก็บ่หนักแล้วมีแต่สิเหาะลอยขึ้นไปสูงไปแต่เพิ่น บัดนี้ก็ เอ้าผู้รู้อยู่ไสจิตอยู่หั่นผู้รู้อยู่ไสจิตอยู่หั่นกำหนดให้มันหนักนะแล้วบัดนี้ ปรากฏคือจั่งขนนกคือจั่งปุ๋ยสำลีน้อยๆน่ะ ก็กำหนดดึงมันลงมาดึงมันลงมาหาหม่องเจ้าของนั่ง โอ้ยแต่ละมื้อเมื่อย ไหว้พระสวดมนต์นี่ต้องสู้กับการสิเหาะ เพราะว่าหลีกเลี่ยงการนั่งสมาธิหลีกเลี่ยงการเดินจงกรมอยู่แล้ว มันสิมาเอาให้ตอนนั่ง ไหว้พระสวดมนต์เนี่ยจะเอามา คุ้มให้เหาะตอนนั้นเลย เพราะว่าสติกับจิตมันอยู่นำกันอยู่ภายในเด้มันก็ สิพาเหาะเลย ถ้านั่งสมาธิอยู่คันจิตจ่อๆลงไปสิรวมฟ้าวลุก เดินจงกรมอยู่คันเป็น จิตจ่อจ่อจ่อรวมไปเห็นพระพุทธเจ้าเดินอยู่ทางหน้าก็ฟ้าวออกจากทางจงกรมเพิ่นว่าบ่ให้เสียดาย แม้แต่พระพุทธองค์แม้แต่ ครูบาอาจารย์สิมาปรากฏอิหยังก็บ่ให้เอา ให้ออกจากทางจงกรมเลยบ่ต้องไปเสียดายความวิเศษอัศจรรย์อิหยังทั้งสิ้นเพิ่นก็บอก ก็เฮ็ดนำเพิ่น ถึงสิเครียดเพิ่นก็เฮ็ดนำเพิ่นอยู่ ผ่านก็เป็นเวลาปีหนึ่ง ปีหนึ่งที่ฝืน สู้กับอัน สิเห็นจิตสิรวมก็บ่ให้รวม เดินจงกรมจิตสิรวมก็บ่ให้รวม ไหว้พระทำวัดต่อมาก็หลีกเลี่ยงการทำวัดเพราะว่าทำวัดมันสิพาเหาะ จิตจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ก็สิพา รวมพาเหาะโต บ่มีตนมีโตหายไปหลีกเลี่ยงไหว้พระก็บ่ได้ไหว้พยายาม ปีหนึ่งเต็มๆ ก็เลย มื้อนั้น เห็นภาพเพิ่น เป็นพระพุทธเจ้าล่ะที่แรกเหาะลอยอยู่กลางอากาศ คนก็ หลาย เป็นคือฝันน่ะฝัน คนหลายแล่นอยู่พระพุทธเจ้าคือสิถิ่มพวงมาลัยลงมา ให้คนอยู่เมืองมนุษย์ ผู้ใดก็แล่นเหไปเหมาสิรับพวงมาลัยจากเพิ่น บัด เพิ่นพอเพิ่นโยนลงมาพวงมาลัยแบบมาเข้าข้องแขน ไผก็ว่าโอ้เจ้าคือโชคดีแต่เจ้าคือบุญหลายแต่ พระพุทธเจ้าทิ้งพวงมาลัยมามาเข้าแขนเจ้า ก็เลยสะดุ้งตื่น ก่อนสะดุ้งตื่นก็พระพุทธเจ้าพอเพิ่นทิ้งพวงมาลัยมาเพิ่นเลยเหาะลอยลงมาต่ำๆเอ้า เพิ่นคือทรงยิ้มให้หน้าเพิ่นคือเป็นป้อมๆ พระพุทธเจ้าองค์นี้ซั่น เบิ่งคักๆเอ้าหน้า หน้าพระคุณแม่ตัวนี้คุณแม่จันดีตัวนี้ซั่น ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นข้าหมองก็เลย เข้าไปหาเพิ่นในวัดล่ะ ไปหาเพิ่นในวัดเลยไปเล่าเพิ่นเลยว่าโอ้มาแล้วติ ปีหนึ่งเต็มพอดีเลยมื้อนี้ครบขวบปีเลยเจ้าหายไป เครียดให้แม่ ปีหนึ่งครบปีหนึ่งเลยเนาะเจ้ากลับมาซั่น เป็นจั่งใดล่ะก็เลยเล่าเพิ่นฟังว่าฝันจั่งซี้ก็เลย ก็เลยมาโอ้เจ้าเลยเจ้าฝันจั่งซี้เจ้าเลยว่า แม่ แม่เมตตาเจ้าล่ะเจ้าเลยมาติแม่นอยู่ก็เลยวางเศร้าเครียดให้แม่แล้วก็เศร้าแล้วก็เลยวาง คันบ่เศร้าก็เข้ามาบ่ได้ดอกเพิ่นเพิ่นก็เลยแปลให้ฟังว่า เครียดแม่ก็บ่เสียเสียดายดอก เวลาหนึ่งปีที่แม่หามไปเจ้าภาวนาแม่ก็บ่เสียดาย มันบ่แม่นออกง่ายๆเจ้ากำลังติดฌานเพิ่นเลยแปลฟัง เจ้าติดฌาน นี่ล่ะฤาษี พระฤาษีสมัยก่อนครูบาอาจารย์ก็ ที่เป็นพระอยู่ก็หลายองค์ตัวเพิ่นติดฌานนี่ แฮ่งติดไปแฮ่งสิเห็นความวิเศษอัศจรรย์เรื่อยๆแฮ่งติดครูบาอาจารย์เอาออกยากแสนยากเด้องค์ใดที่ติดฌานนี่มันออกง่ายๆ พร้อมความวิเศษอัศจรรย์ก็มาพร้อม มันออกยากเพิ่นว่า อันนี้ดีแม่เคยสอนจะมาหูจักอุปนิสัยใจคอจะมาแม่ก็หาทางทุบ ให้เจ้าแหลกละเอียดเลย แหลกละเอียดเลยบ่ให้เหลือ มันบ่แม่นเสียออกง่ายๆเด้บางองค์ตายคาฌานเลยเด้ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระก็เลยเพิ่นว่า มันออกยากเด้บ่ฟังครูบาอาจารย์เด้คันได้ติดมันวิเศษอัศจรรย์ ก็เป็นธรรมคือกันแต่มันเป็นฌานมันมันบ่แม่นทางสิไปพ้นทุกข์มันมาติดอยู่หั่นมันเสียเวลา บางองค์ก็ตายคาแล้ว เบิ่งพระฤาษีเพิ่นเข่งขัด ฤาษีชีไพรแต่ก่อนเพิ่นเข่งเพิ่นขัดคือหยังเหาะ ข้ามมหาสมุทรข้ามหยังเพิ่นก็ข้ามได้แต่ฌานมันเสื่อมเป็นเพิ่นว่า มันเสื่อมเป็น สิละเอียดละออขนาดใดวิเศษอัศจรรย์คันคันตายคาก็ได้ไปเกิดเป็นพรหมลูกฟักสั่นพรหมลูกฟัก มีแต่จิตนั่นเพิ่นว่า เพราะว่ามีแต่เพ่งแต่จิตเพ่งแต่จิตนั่น มันจะไปซ่าอยู่หั่นไปเกิดเป็นพรหม พรหมลูกฟักเบิดอายุ พรหมสั้นนั่นก็ พรหมบ่มีลูกหั่น มีแต่จ่อเข้าไปจิตพิจารณาจิตละเอียดละเอียดอยู่หั่นก็ไปติดสั้นพรหมพรหมบ่มีรูปอรูปพรหมหั่นนะเพิ่นว่า นั่นแหละเบิด อายุขัยก็กลับลงมาเกิดคือเก่า เส้นทางที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนนี่ เพิ่นสอนบ่ให้ไปติดหม้องใดเด้เพิ่นสอนเพื่อให้ บ่ได้กลับมาเกิดมาตายอีกเด้ตัดภพตัดชาติวัฏฏะทั้งเบิดนี่ ลื้อ มันออกให้เบิดพุ่นเด้แต่อันนี้ ผู้เดินทางก็ บ่ฮู้ก็ไปหลงอยู่นั่นล่ะไผก็ต้องการความพ้นทุกข์นำกันเบิดล่ะแต่ว่าการปฏิบัติมันก็ต้องไปหลง เห็นหยังมันก็เป็นตาติดตาหลงเบิดนั่นล่ะเส้นทาง มันก็มาหลอกมาล่อมันก็เป็นทางผ่านนั่นล่ะ แต่คันเฮาถึงที่สุดแล้วสิเล่นก็บ่เป็นหยังฌานเป็นเครื่องประดับ ของพระผู้บริสุทธิ์เพิ่น เป็นความวิเศษอัศจรรย์ที่มีอยู่เป็นอยู่ประจำ ที่เขาเขามีอยู่เป็นอยู่ล่ะเพิ่นเล่นผู้เพิ่นถึงที่สุดแล้วเพิ่นเล่นเพิ่นรู้จักเป็นเครื่องเล่นของเพิ่นเพิ่นสิเอามาใช้ ยามเพิ่นต้องการใช้ประโยชน์เพิ่นก็เอามาใช้เพิ่นบ่ใช้ก็เป็นเครื่องประดับประดับจิตของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็อธิบายฟัง แต่แม่ดีใจแล้วแม่ตีเจ้าออกจากนั้นได้เอาบัดนี้เริ่มใหม่เด้อบัดนี้ ตีฌานให้แหลกละเอียดลงไปแล้ว บัดนี้ ปฏิบัติไป มันบ่แม่นฌานมันสิเป็นญาณมันว่า ญาณสิต่างกับฌานญาณญาณยังรู้นี่สิต่างกับฌาน ฌานนี่สิให้รู้ความวิเศษอัศจรรย์แต่มันมีมือเสื่อม มันมีมือเสื่อม เห็นบ่ฤาษีชีไพรยามจิตเพิ่นเสื่อมมันก็ตกเหาะลอยบ่ได้ เกิดจิตเกิดยินดีอิหยังขึ้นมาก็ สมาธิฌานก็บ่คงอยู่ก็ตกลงมา มันเสื่อมมันมีมือเสื่อม อันใดที่มันมีอันใดที่มันเสื่อมบ่เอา สิเอาอันที่มันบ่เสื่อม ตามที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอก เอาบัดนี้เริ่มเริ่มต้นใหม่ปฏิบัติ ปฏิบัติ แม่ก็ดีใจแล้วละปีนึงแม่บ่เสียดายเวลาดอก บ่ได้ถือว่า หลายอิหยังระยะเวลาปีนึงที่แม่บ่ให้เจ้าภาวนานี่ เจ้าก็เครียดแม่ไปไหนเจ้าก็เฮ็ดนำอยู่เนาะเออเฮ็ดนำก็ หลุดจากตรงนั้นละบัดนี้ ตั้งใจปฏิบัติเพิ่นก็แนะต่อ